ตายเพราะไข่แตกนะ
หน้าเขียวเลยนะครับ
<laughs> เจ็บดิ
พี่ต้นเอาหน้าลงใช่ไหม
เออ
เขาพากัน
กลัวไข่เจ็บ
ญาติไข่เจ็บเอาหน้าลงไปลุก
ไกลไหมเนี่ยเดินไปทางไหนเนี่ย
นัดไปไหน
รู้ไหมเนี่ย
ไปเลย
โอ้
กำลังไปสระมรกต
ก็ไม่มีคนเล่นด้วย มี ก่อน กินก่อน
ได้ถ้าไม่สอดใจขากลับ วันสุดท้ายมาได้นะ
วันอาทิตย์ครับ
เออวันเสาร์กับจันทร์
ยังไม่มีแผนไปไหน
วันจันทร์ไม่มีแผนเลยมีแค่กลับอย่างเดียว ก็ต้องผ่านมาทางนี้ สระมรกตถึงแล้ว Emerald Pool
นึกว่าซิลเวอรี่
เฮดพู
มี emerald ruby sapphire
ก็ใส่นะ หาของตรงนี้ มีตรงไหนให้ลงได้บ้าง เนี่ย
อ้อมแล้วไปออกทางนู้นไง
ไปขึ้นข้างบนดูก่อนนะ น้ำใสนะ ใสปิ้ง เขียวอ่ะ ฮะ
ปลา ปลาตีน
ไหนวะ
ลงไปแล้ว
ไม่เห็น
โอ้โหโคตรใส
เห็นไหมยัง
ใสคักแท้วะ
เห็นพื้นอยู่เลย ลงเลยให้เวลาละ
สระนี่สุดยอด
ของวางไว้ไหน ของวางไว้ไหนกัน
นู่นนะ
ฮะ อะไรสเน็ก
ได้ยินว่าสเน็ค
มีงูแล้วนี่เฮีย
ลงนี้ รออะไรเนี่ย
ลงสิครับลงเลยครับ
เอาของไปไหนครับ
โอ้ยโอ้ย
ฝากหน่อยครับ ของมึงใช่ไหม
ใช่
ไว้ในนี้กุญแจรถอย่างเดียว
ของผมทั้งกระเป๋าเลยพี่
ไม่ถอด
ถอดก็ได้
ไม่ ถอดก็ได้
เอ้ยไม่ใช่
ถอดแล้ว
มุกอะไรเนี่ย
ถอดอีก
หาที่
ลงไหมไม่ลงเหรอ ไม่ลงเหรอ
ไม่ลง เดี๋ยวตาลดูของให้
ที่นั่งเหรอ แต่มันก็จะเปียกๆหน่อยนะ
นี่ไงเดี๋ยวไปนั่งตรงนี้
เหรอ ตรงนี้มาใต้ตรงนี้มันได้ไหมนั่งได้ไหม
อืม
นะได้ดิ
ตรงนี้นั่นเขาว่างเนี่ยโต๊ะนั้นน่ะ
เออนั่งดิ
โต๊ะนี้ก็ได้ไหม
นี่ไง
นะ ก็ลงไปถ่ายให้ดูอุ้ยปลา ลืม
ก็เมื่อกี้ ไม่ถอด
ไป แล้วนะ เดี๋ยวดูขากลับเผื่อมีเวลาก็ชวนกันมาดูมันทางกลับอยู่แล้ว ไป ลุย
ลงทางนี้เลยเนี่ย
มันไม่ไป ฮะ สะโอ้ย <laughs> ไม่ยังไงนี่
งั้น ตอนนี้เจ้าถ่ายอยู่ใช่ไหมแจ็คลงไปเนี่ย งงหน้ากล้อง
ทำอะไร
เอาถ่ายหน้ากล้องเลย
ดำน้ำเหรอ
เออ
น้ำไงสัตว์ดำน้ำ
เออ
มันใกล้มาก มันก็มาใกล้พูด
ถ่ายได้ไกลเหรอดูดิ
โอ้หิน
ไกลแค่ไหน
อันนี้ไม่ได้มัน
ขี่
จังไรเนี่ย
หยด
เอานี่ โอ้ยโทษพี่
ไป
น้ำหมุนมาบรรจบกัน
เกี่ยวอะไร
เยี่ยวคนมีคนเยี่ยวต้นน้ำเหรอ
มีนะ พร้อมแล้วผมก็ลงมาโอ้ยมันโดนพวกเดียวกัน
ทำไมเนี่ย
เยี่ยว
ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นหรอกบ้าเลยไปเล่นนะ อะไรโอ้ยเย็นบอกแล้ว
ถ่ายเพื่อนหน่อยนะถ่ายเพื่อนหน่อยนะ เก๊กตั้งนานแล้วเนี่ย
หายไปกันเลย
ไป หนึ่งส่งไปดิ
โยนแล้วหลุด
ได้
บไหมเนี่ย
ไม่ดับไม่
โปโปนะ
รีวิวหน่อยแค่ทนจริง
เนี่ยลงไปข้างล่างเลยโอ้มัน
เออมันหายเมื่อยมันนวดเลยว่ะ ลองมันนวดเลย
นวดเลย
มันนวดเลย
โอ้ยเยี่ยมันแรงหรือเปล่าโอ้ พี่มันไม่เหมือนนวดแล้วเหมือนโดนเตะเลย
เอา
เออว่ะเฮ้ยพี่เจ็ดดี
ได้อยู่ได้อยู่
ลองดู ก็หลังใส่ แม่งดีเลยอ่ะ เหมือนโอ้ เฮ้ยดีดีดีอันนี้ดีแม่งหน้ายิ้มเลย พี่ไป โอ้ไม่ใช่
โดนหินข้างล่างนี่
อันนั้นก็ การใช่ โอ้ยเจ้าจะไปยืนเป็นพระเอกเอ็มวีนานไหมเนี่ย ถ่ายเอ็มวี วันที่กระบี่
มาคนเดียวที่กระบี่
วันคนเดียวที่กระบี่
โอ้มันลอยเว้ย
ร้อยกระบือ
เดี๋ยว
เอาลื่น เอาโอ้ยมันลื่น
เฮ้ยหันหน้ามา หันหน้าดี เนี่ยเหรอ
โอ้โหอะไร
เอาดันขึ้นทันดิ
ดันไม่ได้พี่ก็คว่ำไป เดี๋ยวลอยพี่ลอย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 แล้วลอยแล้วลอยแล้ว ระวัง
โอ้หิน
ระวังสิ
ตรงนี้
คือ ไปก็ไปอีกกันดี วันเดียว ว่าถ่ายให้เพื่อนในอันนั้นนะ หันหน้าใส่แล้วเหรอ
ก็ดีนะหน้าใส่ก็ดีนะ
โอ้ เปิดฟังกันไร เขาพาจะหันหลังใส่หันหน้าใส่
เออตานมา ไง ระวังลื่นนะ
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
ลื่นลื่นลื่น มันลื่นมาก ค่อยๆลง
ค่อยๆลื่น
ค่อยๆลื่นมันขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
เราจะลงใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยงั้นอย่าเข้ามามันลื่น
ลื่น
ตรงนี้ลื่นมาก
ถ้ามานี่ลงแน่นอนอ่ะ ถึงจะไม่อยากลงก็เถอะ
มันจะเจ็บไม่ใช่อะไรมันลื่น มาตรงเนี้ยตรงขอบ บันไดนี่ก็ได้เนี่ย
ขอบสนาม
ฮะ ขอบสนามตรงนี้นี่ อันนี้ ตรงบันไดนี่ตรงต้นนี่ก็ได้นี่ ได้มันอัดวิดีโออยู่อะ เดี๋ยวไปตัดเอาให้ มันปิดไม่ได้ นี่ตรงนี้เดินมาได้
ระวังเจ้าหลุมลงมานะพี่
เหี้ยโคตรใส
มีหินนะโอ้ยเลื่อนเหมือนกัน
ดำ กันนะระวัง
เออ ค่อยๆเหยียบ
เจ้าหลุมลงมานี่จบเลยนะเจ้า
ไม่ได้จบหรอกมันเป็นการเริ่มต้น
ได้เล่นเลย
ไปนั่งอยู่นั่นก็ได้
ไหนวะ
มีการสนอเกิล เหยียบไม่ได้เลย หายเลิก
แดง
<laughs>
แดงทุกคนเนี่ย ไม่ได้เป็นโคโรนานะว่ายน้ำ
ใคร ลื่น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  น้ำก็ธรรมดาปกติแต่มันขุ่นแป๊บเดียว ใสเลยตะกอนมันตกเลย มันไม่แบบมันไม่ลอยตัวไงมันลงเลยไง
ชอบแนวนี้ สายเดียวกัน ไป
ยัง
ไหนแล้วนั่น คนมาแน่นั่น
นี่คือสระมรกตนะครับที่เราจะมากัน
เอาไปขายมือสองมัน
ได้นะมันไม่มีที่ไปก็ไปอีกก็ได้นะ ใช่พาแวะมาอีกก็ได้เดี๋ยว เอาไปนว่าเดี๋ยวพามาเล่นไอ้น้ำพุร้อนด้วยดีกว่าเดี๋ยวลองแวะไปดูเพราะยังไม่ได้มาไงเดี๋ยวเราแวะนี่
เอาแต่เช้า
มันเช้าก็เก็บของกินข้าวไป เดี๋ยวต้องต้องไปขึ้นเรือ
เดือนนะ
เดี๋ยวเราต้องซื้อเสบียงด้วยไหม
4 โมง
ไปกินฝั่งโน้นอ่ะ
เท่าไหร่
เนี่ยค่ะจะครึ่งแล้วอีก 5 นาทีครึ่ง
เพราะว่าถ้าบนเกาะมันจะแพงหรือเปล่า
งั้นขึ้นเลย
ไป
พี่ต้นถือมาแล้วพี่ต้นถือมาแล้ว
ว่ายขึ้นดิ ขึ้นที่อะไรล่ะ
ว่ายขึ้นว่ายยังไง
มึงว่ายขึ้น มันเป็นแซลมอนเหรอ
แซลมอนก็ว่ายขึ้นไม่ได้ มาตีน
บ้านเอาหมดแล้วเหรอ เหลือรองเท้าอีกแค่ก่อน
เดี๋ยวต้นหยิบให้ลูกหน่อย
เยี่ยมมาก
ย่างอันนี้โอ้ตายตาย
ยังเลย
ไปเรียกเจอเม่นชูเพกกันเลย
ไป เดี๋ยวประคองให้ประคองให้
เจอเม่น
อะไรนะลากไปกูประคองหลังให้
จะทำอะไรคุณจะทำอะไร จะทำอะไร
เอามึงลาก
เอาละบ่คอนโดมิเนียม
เอาไหมไปถ่ายรูป
จะรอให้พี่เกียรติขึ้นหรือให้พี่หนึ่งขึ้นพี่หนึ่งเบา
จะทำอะไรจะโยนขึ้นเหรอ
ไม่
ไม่โยนห้ามกระโดด
ได้
ไม่ได้กระโดดโยน
โคตรอยากขึ้นเลยอยากขึ้นเลย
ฮะ
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะพูดไปขึ้นไป
เดี๋ยวเวลา
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นทางนี้ได้ไหมเนี่ย
เห็นไหมนะ เนี่ยน้ำเข้าปากเข้าหัวหมดเลย ระวังหินตรงกลางนะมีนะ ว่ายไปนะ